มาแล้วจ้าวันนี้มาอัปเดตกันตอนนี้แหละนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งจะโพสต์ IG เลยทีเดียวค่ะ โพสต์ถึงพี่ๆ Blink นะคะ แต่ว่าเป็น Blink ไทยที่สุดแสนจะน่ารักของน้องนั่นเองนะจ๊ะ พร้อมกับลงภาพแบบรัวๆเลยล่ะค่ะแหมไม่ว่าจะเป็นหลับตาพลิ้มแบบนี้นะคะ กับหุ่นที่ทรวดทรงองค์เอวนี่คือนางแบบมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะทำท่าไหนเนี่ยก็น่ารักไปหมดเลยนะแหมยศตำแหน่งที่ติดอยู่บนเสื้อนี่มันน้อยไปหรือเปล่านะคะ จริงๆแม่ๆอยากจะติดให้อีกนะคะ ก็เรียกว่าอวยยศกันไปเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่าก็มีเวอร์ชันน่ารักแบบนี้ด้วยนะ โอ้โหทำผมแบบนี้ทำหน้างอแงอย่างนี้นี่คือทุกคนถูกใจมาก แต่ว่าเห็นรูปนี้แล้วแอดก็รู้สึกเป็นห่วงน้องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ World Tour เนี่ยในช่วง 2-3 ประเทศหลังๆมานี้นะคะ อย่างตอน sound check เนี่ยก็มีคนทักเหมือนกันว่าน้องลิสดูผอมลงไปเยอะหรือเปล่านะคะ ซึ่งแอดเชื่อว่าน้องน่าจะพักผ่อนน้อย แล้วก็เต้นเยอะด้วยนะคะ ก็เลยจากรูปเมื่อกี้รู้สึกเหมือนกันว่าโอ้น้องลิสดูผอมลงไปจริงๆนะคะ ก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพของน้องด้วยเนาะ นี่แหละนะคะ รูปนี้ที่ถ่ายมุมสูงแล้วก็น้องดูแบบเอวเล็กมากเลยนะคะ แต่หลายคนก็ห่วงว่าน้องน่าจะน้ำหนักลงอีกนะ ทุกคนรู้สึกว่ายังไงว่าน้องผอมลงหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆน้องก็เอวบางร่างจิ้วนึงอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ก็มีภาพเนาะเป็น Blackpink Roll ออกมาด้วยนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศนะก่อนไป Blackpink Roll นะคะ คือน้องเนี่ยลง IG ล่าสุดนะคะ แล้วก็ชมพี่ Blink แบบน่ารักนะ เหมือนทีมเชียร์ลีดเดอร์มาบอกว่า Blink ไทยเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะ จัดให้ 3 ดอกเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยกมือเจียม 3 ทีนะคะ เยี่ยมจริงๆของเขามา 3 เที่ยวก็ยก 3 นิ้วจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นธงชาติไทยด้วย โอ้โห น่ารักไม่ไหวนะ แม่ๆก็เทใจให้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ไม่ถูกแซวแล้วเนาะเรื่องยกนิ้วนะ เพราะอันนี้เป็นอีโมจิยังไงก็ไม่มีพลาดนะคะ <laughs> นึกถึงตอนน้องแชงมาแซวแล้วก็ยังฮาเอออากันอยู่นะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพสวยของน้องด้วยนะคะ ที่น้องขึ้นไป pole dance แบบนี้ โอ้โห ดูแสงและเงาสิ ก็คือทุกคนบอกว่าน้องนั่นคือดื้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 อถูกเพลงไหม ถูกเพลงหรือเปล่า ร้องผิดเพลงตลอด ก็คือสวยยันเงาน้องคือเซเลอร์มูนนี่เองนะคะ และภาพเมื่อกี้เนี่ยคือยืนยันได้เป็นอย่างดีเลย จะแปลงกายด้วยคาถาแล้วนะคะ แต่น้องของเรานี่แปลงกายด้วยนี่ค่ะ ไมโครโฟนสีชมพูเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็เป็นภาพเอามาลงกันแบบนี้เนาะอ่ะใส่เสื้อตัวไหนนะ คนก็หวีดก็เฮนะคะ คนมันหุ่นดีอะนะ พูดยากจริงๆนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นด้วยนะ ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่า กว่าที่น้องเราจะสวยน่ารักออกมาเป็นเงาสุด perfect ของเซเลอร์มูนน้อยได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มีภาพเบื้องหลังโดยเฉพาะกับเวทีโคเชล่าเนาะเป็นบรรยากาศการซ้อมออกมานะคะ น้องก็คือแบบมุ่งมั่นตั้งใจมาก แล้วก็สังเกตได้เลยว่าแต่ละเวทีก็พยายามใส่อะไรเข้าไปใหม่ๆนะ แล้วก็ซ้อมเต้นกับพีม <laughs> ซ้อมเต้นกับทีมพี่แดนเซอร์สายฝอด้วยนะคะ เนี่ยมีท่าขึ้นไป pole dance ต่างๆนะ ครูนะคะนักออกแบบท่าก็บอกว่าลงมาแบบนี้สิขยับขาไวๆแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ น้องก็ทำได้หมดนะล้มลุกคลุกคลานหัวเราะกิ๊กกิ๊กคักคักนะคะ ทุกคนไปดูในคลิปเต็มเอาละกันเนาะแต่ว่าก็คือพอเต้นซ้อมจบเนี่ยโอ้โหก็ตบมือกันเกรียวเลยทีเดียวนะคะ นี่เป็นการร่วมมือกับแบบพี่ๆแดนเซอร์สายฝอได้แบบไม่มีเคอะเขิน แล้วก็สู้พลังกันสุดฤทธิ์เลยเนาะถึงแม้ว่าพี่ๆเขาอาจจะแบบรูปร่างสะบึมกว่านะ แต่น้องลิสเนี่ยตัวเล็กจ้อยหนึ่งนะคะ แต่พลังในการส่ง power ออกไปหรือว่าในการขยับ movement ร่างกายนั้นใหญ่มากจริงๆ คือสู้ได้ สู้ฝรั่งตัวใหญ่ๆ ได้แบบสบายเลยทีเดียวด้วยเทคนิคและชั้นเชิงของน้องนั่นเองนะคะ อ่ะประมาณนี้ก่อนวันนี้แอดก็มาเมาส์มอยเบาๆนะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ กับ IG ด้วยที่น้องมาทักทายแล้วก็บอกว่า Blink เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะคะ เป็นการชมที่ไทยแลนด์สุดๆไปเลยนะทำให้เรานึกถึงสมัยเราอยู่โรงเรียนแล้วก็เชียร์กีฬาสีเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปแล้วเลือกจะอยู่ได้ก็ต้องบอกว่าขออยู่ทีมชมพูดำแน่นอนหมดหัวใจเลยล่ะค่ะทุกคน เป็นยังไงล่ะ แอดนี่ปากหวานจริงๆนะจ๊ะอ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นโอซาก้านะคะ ที่ไร้เงาพิซูนะ เพราะกำลังรักษาโควิด -19 ขอให้พี่หายไวๆ แล้วก็ลองดูว่าทั้ง3สาวจะต้องปรับแผนในการโชว์ยังไงบ้างเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องลิสเนี่ยบินวันนี้หรือบินพรุ่งนี้ เพราะระยะหลังๆก็คือแสดงวันไหนก็จะบินไปวันนั้นเลย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไทยญี่ปุ่นมันใกล้แค่ไม่กี่ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ถึงน้องก็จะได้ไปกินซูชิอร่อยๆแบบที่น้องชอบแล้วด้วยนะคะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะไซโยนาระจ้า